แรงมากจำไม่ออกนะ กินได้ไหมคะ อ่านะคะเรียกว่าถึงแม้แฟนจิตภักดีพี่อย่าหวังนะคะว่ามันจะเหลือ งกกลับบ้านแน่ เสร็จแน่ เอาวันนี้นะคะ นอกจากเราก็ทีมคนที่ที่มาไม่ครบนะคะพี่
อร่อยใช่ไหม
รู้จัก น้องมิสแกรนด์ของเรามิสแกรนด์หนองคายมารายงานตัวแล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ พี่ๆตัวแทนจิตภักดีช่วยเอ็นดูน้องผัดสับปะรดน้ำมันหอย แล้วก็เป็นมูเป็นน้องภาคแล้วก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจ
ขนมจีนน้ำยาด้วยจ้า
อ่าเปล่งประกาย
เข้ากันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะ
ได้มงแรกนะคะเดี๋ยวจะ
จังหวัด ด้วยนะคะหนึ่งขวบ ขึ้นชมเชื่อว่าหนึ่งแบรนด์
ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้คือขอบคุณทุกคนที่มา ในวันนี้นะดูแลตัวเองดูแลครอบครัว มันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มาก ที่นุชตัดสินใจมาทำแบรนด์จิตภักดีเป็นระบบตัวแทนมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากค่ะเพราะว่านุชไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนเลยไม่มีความรู้ด้านธุรกิจที่มันโตขึ้นมาได้เพราะว่านุชมีทีมบริหารที่ช่วยกันทำงานหลังบ้าน แน่นอนค่ะ นุชเห็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจนุชดูผ่านโซเชียล นุชเห็นทุกคนตัดคลิปเห็นหน้าตัวเองเต็มไปหมดทุกแพลตฟอร์มเห็นทุกคนอยากขายรู้สึกได้ว่าทุกคนตั้งใจอยากจะสร้างรายได้ และสิ่งหนึ่งค่ะแบรนด์โตไวมาก โตไวคือนุชไม่คิดเลยว่ามันจะโตขนาดนี้ต้องบอกตรงๆว่ามันโตจนการทำงานมันโตไม่ทัน เกิดปัญหาขึ้นหลายอย่าง จนนุชกลัวเหมือนกันค่ะบางที ปัญหาหลายๆอย่างแต่ว่าวันนี้สิ่งที่นุชอยากจะบอกทุกคนคือไม่ว่าปัญหามันจะเยอะแค่ไหนโฟกัสที่เป้าหมายค่ะทุกคน เป้าหมายที่นุชมองนุชอยากจะให้ทุกคนเดินไปด้วยกันมันอาจจะมีล้มบ้างลุกบ้าง แต่เราก็ต้องเดินไปกันต่อค่ะทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หลายๆคนเป็นเหมือนผู้ก่อตั้งแบรนด์มาด้วยกัน เข้ามาสมัครตั้งแต่วันแรกที่ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงบ้านๆคนนี้ไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลยมาก่อน ปัญหาหลายๆอย่างนุชได้รับรู้ค่ะวันนี้นุชในฐานะเจ้าของแบรนด์แล้วก็เป็นตัวแทนของทีมบริหารทุกคนนะคะนุชต้องบอกว่าน้อมรับคำติชมทุกอย่าง ไว้ด้วยความจริงใจแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ทิ้งเมื่อวานให้เป็นอดีต แล้วก็จับมือเดินไปด้วยกัน เราจะมีวันนั้นแน่ค่ะ ถ้าเราเดินไปในทางเดียวกัน โฟกัสเป้าหมายเดียวกัน
ประทับใจมากเลย
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราใหม่นะคะ แบรนด์ก็ใหม่เราก็ใหม่ อะไรที่ที่มันแบบ
เอาสองแก้ว
ไม่รู้เกิดอะไรเกิดปัญหาอะไรหรือว่าอะไรเราเอามาคุยกัน แล้วให้มันผ่านไปเราเริ่มต้นใหม่ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้เรานับหนึ่งใหม่ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ขายดิบขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สองสามและอาปากไปหนึ่งหนึ่งสองสามกินแมงกินแมงกินแมงอันนี้กินแมงแบบ